ไอซ์ ปรีชญาโดนบูลลี่ว่าหน้าเก่าสวยกว่า ต้องบอกเลยว่านางเอกสาว ไอซ์ ปรีชญาถึงกับต้องโพสต์ข้อความระบายความในใจตอบกลับคอมเมนต์บูลลี่เรื่องหน้าตาที่โดนจับผิด เรื่องหน้าตามาโดยตลอด โดยเจ้าตัวอยากให้โฟกัสที่การแสดงมากกว่า ซึ่งเจ้าตัวก็ได้โพสต์ร่ายยาวเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษยาวเลยทีเดียว โดยใจความว่าตอนแรกไม่ได้มีชื่อเสียงจากความสวยเคยโดนบูลลี่ว่า หน้าตาแบบนี้ได้เป็นนางเอกได้ยังไง และยังมีชื่อเสียงจากการแสดง แต่การแสดงความคิดเห็นได้ไม่ผิด แต่ขอวิจารณ์แบบมีวิจารณญาณ และเลิกพิมพ์เถอะว่าหน้าเก่าสวยกว่าทำเยอะจนจำไม่ได้ มันเก่าหลายปีแล้วถ้าแสดงอันไหนไม่ดี คอมเมนต์ได้เต็มที่เพราะเป็นอาชีพ ตอนนี้หน้าเปลี่ยนไปแต่ฝีมือการแสดงก็เปลี่ยนด้วย ดีกว่าเล่นตอนเล่น ATM Erex Error อีก สุดท้ายเจ้าตัวก็บอกว่าเสียดายหน้าเก่าเหมือนกัน แต่หน้าใหม่แพงกว่าค่ะ
ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ